ฮ่าฮ่ามีคนจำนวน 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตาม เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามให้ผมด้วย กดกระดิ่งเพื่อจะได้เม้นแรกก่อนใครนะครับเจอกัน
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าคุณแบบว่า ได้เกม Minecraft อยู่นะครับก็กดติดตามช่องผมไว้เป็นอันดีเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาทุกคนจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทุกคนต้องเลือกคลาสก่อนนะครับ เข้ามาผมอยากเลือกคลาสอะไรก็ดูได้เลยนะ อันนี้คลาสอะไรเขาก็จะมีบอกในข้อมูลคลาสเนาะ อันนี้ข้อมูลคลาสนะครับ เราใช้ดูไงอ่ะ นี่ครับ แต่ผมจะเลือกมั่วๆเลยนะครับเพราะผมไม่ได้แบบมาเล่นแบบจริงจังเนาะใครที่แบบจริงจังก็แนะนำให้อ่าน แบบ นี้เลยนะครับกดเลือกคลาสแล้วก็มาได้เลยนะครับ รอบที่แล้วที่ผมเล่นผมเลือกคลาสหนังสติ๊กนะครับแต่ตอนนี้ผมเลือกคลาสเป็นคลาสนี่แล้วนะครับเป็นคลาสโล่นะครับผมก็จะได้โล่มาของไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือของฟรีเนาะก็กดปุ๊บแล้วเราก็เลือกของฟรีได้เลยนะครับผมก็จะเอาอันนี้นะฮะแล้วก็ อันนี้นะครับ แค่นี้ก็พอละ นะครับประมาณนี้ ในแคมป์นะครับนะอะไรนักหนาวะฮัลโหลอุ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตรงนี้คือเปิดปิดสถานะแล้วผมได้อะไรมาวะเนี่ย ที่ผมได้ชุดเทพมาแล้วเนี่ย ชุดนี้ชุดเทพนะครับบอกตรง นี่เป็นชุด คาตานะติ้งเตี้ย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 ง คาตานะนี่ก็คือ 3D ด้วยโอ้โหโคตรดีอันนี้ login รายวันนะครับ login เลย เป็นยังไง นี่คือ quest zone นะครับเข้าไปมันก็จะเป็น quest นะครับ quest ต่างๆทุกคนสามารถมาอ่านมาเล่นกันได้นะครับว่าแบบ อยากเล่นยังไงหรือว่าอยากทำ quest ไหนนะครับประมาณนี้บ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้าเอ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ใครมาทักมาตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ back กับ spawn ไปเลยนะครับปึ้ง นี่ครับชุดที่ผมได้ก็เป็นชุดนี้นะครับราคา70วอลเลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุด rare เลยนะครับแล้วก็มีหนังสติ๊กด้วยนะครับ อ๋อเป็นคาถาเวทนะครับ แล้วผมใช้ไงอ่ะ คาถาเวทผมเป็นคาถาได้คาถาเวทมาวะ นี่ เฮ้ย มันกินได้วะครับ อู้ เดี๋ยวนะผมช้านะช้านะ เปี้ยงอู้ มันยิงได้ครับผมกดค้างมันยิงได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นปลากัวเนาะ แบบตรงนี้แล้วก็มีโซน PVP ด้วยนะครับเข้าไป PVP เนี้ยผมบอกเลยนะถ้าผมใส่ชุดเนี้ย ใครก็เอาผมไม่ลงบอกตรงอันนี้ไม่ได้คุยนะครับพูดตรงๆเลย อันนี้คือแม่งโหดมากนะครับ เดี๋ยว EP หน้า อาจจะได้มาอีกทีนึงนะครับถ้าแอดมินเขา ให้ผมมานะครับก็ฝากถึงแอดมินด้วยนะครับ แจ้งผมรอบ2ได้นะครับ ขายของนิดหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้คือวาร์ปนะครับ กดเพื่อวาร์ปไป เวทีประมูลเนาะผมก็ไม่วาร์ปแล้วกันนะครับเพราะมันไม่มีกิจกรรมประมูลนะครับถ้า มีกิจกรรมประมูลของทุกคนสามารถวาร์ปไปที่ตรงนี้ได้เนาะ ตรงนี้นะครับคือ ร้านค้าเร่ร่อนก็จะเป็นร้านค้าต่างๆผมไม่ขอวาร์ปไปแล้วกันนะครับเป็นร้านค้าเร่ร่อนอัพวาร์ปไปดีกว่า ก็คือมันไม่มีอะไรเลยนะครับร้านค้าเร่ร่อนเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่อัปเดตอะไรนะครับ เซิร์ฟนี้ที่จริงอ่ะผมเคยทำคลิปไปรอบนึงแล้วโปรเขาลงนะโปรลงเขาเลยทำใหม่นะครับก็ฝากถึงโปรด้วยนะครับ อย่าไปลงเขาเลยคิดถึงคนที่เขาเล่นนะครับเดี๋ยวเขาโดนรีของทำไงอะเนี่ย ว่าโปรเดี๋ยวเสกคงเสกของเดี๋ยวคนอื่นเขา โดนรีทำไงอะเนาะ ตรงนี้เป็นโซน work zone อะไรไม่รู้อะ ประมาณนี้อันนี้คือเป็นโซนเก็บเบอร์ลงเก็บเบอร์รี่มันเป็น อาชีพแบบเลือกอาชีพเหรอผมไม่เลือกแล้วกันนะครับเพราะว่าผมมีดาบซามูไรอยู่กับตัวผมอยากไปลงดันมากเลยอะเซิร์ฟนี้มันลงดันได้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้เนาะมาลงดันได้ด้วยเนาะ นี่คือ shop zone นะครับเข้าไปมันก็จะเป็น shop นะครับ อีเวนต์ นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปลงดันนะครับผมจะเอาชุดอันเนี้ยไปลงดันนะครับราคา70วอลเท่านั้นนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแนะนำให้มา ลงได้นะครับดัน คือเติมแล้วมาลงได้สบายๆไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดู ถ้าทุกคนเติมแล้วอะมันก็จะเป็นอันดีสำหรับผมไงแอดมินเขาอาจจะมีตังค์มาจ้างผมด้วยไง นี่หัวธุรกิจนะครับผมเดี๋ยวผมเวล0ไปเวลแรกก่อนแล้วกัน ลงดันเวลแรกนะครับนี่เวล1เวล1เวล1คือชิลมากแก ชิลมากอะ นี่ผมบอกเลยชิลมากเวล1อะผมไม่เอาเวล1ไปดีกว่าผมเอาเวล30แล้วกันซอมบี้เวล30ไปไม่ได้วะ อ๋อคืออันนี้เวล0ขึ้นไปเวล0ขึ้นไป นี่ก็ต้องเวล30ขึ้นใช่ไหม เวลก็คือตรงเวลเราเห็นไหมมันจะมีเวลบอก นี่เรานี้น่าจะได้เวล เนี่ยทีเดียวตายบอกตรงโคตรโหด มาดิแล้วแบบซอมบี้ตีผมไม่เข้าด้วยอ่ะ เนี่ยทีเดียวตายโคตรโหดเลย นี่ตีระยะไกลได้ด้วย นี่ครับเป็นไง คือเติมไปแล้วผมบอกเลยโคตรก๊อตชุดนี้นะครับฟาร์มแบบสบายๆเลย เราเอาทำตัวเราเป็นเวล100ได้เลยนะครับ มาดิมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ เก็บเวลก่อนเก็บเวลก่อนตีแม่งไม่ได้เวลเลย นี่เก็บเวลเก็บเวล ตอนนี้ผมเวล13แล้วนะครับ นี่ เวล15แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปมันน่าเบื่อเนาะเดี๋ยวผมไปที่ตรงอื่นดีกว่า เนี่ยถ้ามีเวลาก็มาฟาร์มแบบชิวๆนะครับตีทีเดียวตายตายตายอ่ะโคตรมันนะบอกตรง นี่มัน เนี่ยมันก็ไต่ระดับไปได้นะครับถ้าคุณเวลขนาดไหนแล้วอ่ะเนี่ยเวล35ก็ขึ้นไปมันก็จะลงได้เนาะ แล้วผมกลับ spawn ไงวะเนี่ย ผมกลับ spawn ไงอ่ะเอาตรงนี้ไง ตึง เรียบร้อยครับเรากลับ spawn ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไปที่ผมจะพาไปนะครับอีก ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมไป shop ดีกว่าเนาะ ขายของแล้วก็ซื้อของทั่วไปเดี๋ยวผมไปซื้อของทั่วไปนะครับ นี่อันนี้คือราคา 7,000 cash นะครับไอ้ 8,000 cash นี่ต้องเติมหรือเปล่า แต่ผมได้ cash มาเยอะมากเดี๋ยวผมลองซื้อดีกว่า อู้ คือตอนนี้ธนูเต็มตัวครับ ได้ดาบนี้มาจะโหดหรือเปล่าเนี่ย 8,000 10,000 นี่ครับเป็นดาบแบบ เนี่ยดาบนี้ ดีสุดอะ ตอนนี้คอยผมมีแบบเยอะมากนะครับ เพราะว่าแอดมินให้มาเนาะแล้วก็มาซื้อชุดกงชุดเกาะได้นะครับสำหรับสายฟรีสายฟรีนี่ก็ฟาร์มเอาได้เนาะ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับผม ฝากติดตามช่องผมต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายครับ